ในทางออกว่ะ โอ้ตายไปสามรอบ นี่แหละบอสตัวแรกที่ ควรจะ save บอสตัวที่สองที่ควรจะ save คือวอลแกนบอสตัวที่สามที่ควรจะ save คือ The Boss ที่เหลือก็มันจะมีอยู่สถานการณ์เออว่ะ มันมีอยู่สองจุดนี่หว่าอีกสองจุดที่ควรจะ save คือควรจะ save บอสสามตัวนี้ ก่อน The Pain ก่อน The Boss ก่อน Volcan แล้วก็มีช่วงหนึ่ง Snake ในฐานทัพของมันแล้วกันพูดอย่างนี้ ทำไมกูรู้สึกว่ากูใช้มากกว่าห้า save ว่ะ ตอนที่มันบังคับให้ห้า save ตรงนี้กูจำได้มีตัวบินอยู่ อะมะม่วง มะม่วงหรือมะละกอ ไม่รู้อะสักอย่าง แต่เป็นยา เดี๋ยวเราออกไปตรงหน้าผาเราต้องน่าจะต้องเปลี่ยนคาโม่อีกครั้งครับเพราะตรงนี้มีศัตรู ตรงนี้ ไป รู้สึกว่ากูจำอะไรได้ รู้สึกว่ามันจะมีเคมอ <laughs> ทำไมมันรู้สึกได้ เพราะอะไรกันนะ ความคุ้นชินนี้ รู้สึกว่าโดนทุกครั้งที่เล่นเลย เดี๋ยวเอาปืนออกก่อนจะได้ไม่หนัก เพราะถ้ามันหนักแล้ว เอ่อ จะเรียกว่ายังไงล่ะ stamina มันจะลดเร็ว ไมโครโฟนนี่เอาออกไปเถอะ นั่นไงเคมอ บอกแล้วผมมีความรู้สึก กูจำได้ จำได้กูโดนทุกครั้งเลย นี่ปืนอะไรเนี่ย เชี่ยไอ้ suppressor จะหมด เอ่อคงไม่ต้องใช้หรอกฮะ ข้างล่างเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายไม่เอาไม่ลง ผมจะไม่เอา Foxhound นะอย่างที่บอกไปเพราะว่าเราต้องดู cutscene เพราะไม่งั้นจะเล่นทำไม จะอัดทำไม เราจะดู cutscene เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้ Foxhound อยู่แล้วเพราะฉะนั้น ถ้าผม stealth โอ้ยตรงเฮียนี้เหรอ ต้องดำน้ำไป อันไหนดีสุดวะตรงนี้ raindrop ถ้าจำไม่ผิดต้องเป็น raindrop แต่เราไปใกล้ๆอีกนิดแล้วกันฮะ ห้ามยิงตรงนี้ห้ามยิง ถ้ายิงแล้วมันจะตกจากยานแล้วระเบิด ทั้งเพื่อนมันรู้ทั้งเราฆ่าคน นี่ห้ามยิงห้ามยิงเด็ดขาด ได้แค่นี้จริงเหรอวะ นั่นใคร ถึงบอกไงว่าคาโม่มึงได้แค่นี้จริงเหรอ ที่ พูดตรงๆนะผมรู้สึกว่า raindrop มันใช้ได้ดีอะตรงเนี้ย เอากูทำให้ดูเลยก็ได้อะถ้าเกิดว่ายิง ปืนยาสลบ ระเบิด มาดิ ไหนๆเราก็ไม่กลัวเรื่อง continue อยู่แล้วเดี๋ยวตอนจบคอยดูแล้วกันว่าผมฆ่าไปคนหนึ่ง ตอนจบเกมเนี้ย จริงเดี๋ยวเพลงไม่ต้อง save ก็ได้นะถ้าเกิดว่าเล่นเล่นจนคล่องแล้ว ได้ผมก็มาเล่นใหม่ในหลายรอบ โอ้ช้า ช้ามาก อืมระเบิดกูหมด จะฆ่าตัวตายก็ไม่ได้ จะว่าไปแล้วเราก็ continue ไหมฮะผมไม่ต้องกินยา จำได้จริงๆนะเว้ยเฮ้ยว่ามันต้องใช้ raindrop หรือว่าฝนไม่ตก ไม่ Tiger Strike ใช้ดีกว่าวะ ทำไมคาโม่น้อยเอาง่ายๆแค่นี้แหละ ไม่ใช่อย่างนี้นะ เล่นอย่างนี้ก็ได้วะเล่นแบบหลบแสง ผมจำได้ผมว่ายน้ำผ่านไปได้เลยเว้ยตรงเนี้ย พูดจริงนะเนี่ยจำได้ว่าว่ายน้ำผ่านไปได้เลย
Nobody here. There's someone there.
What the fuck
Who's that? Enemy sighted. Requesting backup.
อยู่มึงก็หันมา
Acknowledged. Sending reinforcements.
มึงหันมึงอยู่ตรงไหน มึงยืนดูทำไม โอ้รำคาญ จำได้ว่ามันว่ายน้ำไม่ได้เลยจริงนะเว้ย อะไรวะนั่นน่ะ หันอย่างนั้นแล้วกูจะหลบยังไงเนี่ย ถ้ากูว่ายน้ำไม่ได้ ให้ไวฮะ ให้ไวฮะ ชาร์จกระเนตชาร์จกระเนตฆ่ามันตายอะไม่เอา ไอ้ไวฮะ หรือผมเล่นอย่างนี้วะไม่ใช่อ่ะจำได้ว่าผ่านไปแบบ อยู่นิ่งๆแล้วก็ไม่ต้องหลบไม่ต้องเฮียอะไรเลยว่ายน้ำผ่าน แปลก เข้ามาเถอะ ตอนนี้มี suppressor ให้เก็บ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ข้าม เราจะต้องหา
Get your hands off me.
อย่ามาแตะฉันเลย
I'm not going anywhere.
ฉันไม่ไปไหนทั้งสิ้น
Really now?
เอาจริงเลย
How many times must I tell you?
จะต้องบอกอีกกี่ครั้ง
Tanya.
Each time you resist, your lover will suffer the consequences.
ฝืนอีกกี่ครั้ง
Is that clear?
คนรักของแกก็ต้องเจ็บปวดเท่านั้นเข้าใจไหม
Damn you!
Hold it right there,
อย่ารออยู่ตรงนั้นแหละคนทรยศ
traitor.
แก๊งแมวเหมียวนี่มึงมาบ่อย
Let's find out just how lucky you are.
มาดูหน่อยสิว่าแกโชคดีแค่ไหนกัน
Watch closely.
ดูให้ดีเลย Single Action อ๋อ Single Action กับ Double Action เออผมลืมไป Single Action มันลูกโม่แบบ ยิง ดึงคันรั้งยิงดึงคันรั้งยิง
One of these three guns has a single bullet in it.
หนึ่งในสาม ปืนนี่แหละมีกระสุนอยู่นัดหนึ่ง
I'm going to pull the trigger six times in a row.
ฉันจะ ยิง หกครั้ง ติด
Are you ready?
พร้อมไหม
Huh. Looks like your luck hasn't run out yet.
แต่เหมือนแกยังโชคดีอยู่นะ
There's no such thing as luck on the battlefield.
ไม่มีอะไรอย่างเช่นโชคหรอก ในสนามรบนะ
<laughs>
เหมือนเด็กอะโวเกน
You'd better stay in line from now on.
จากนี้ไปก็ฟังคำสั่งให้ดีเลย
The Cobras will take care of him.
คอบรานะ จะจัดการเขาเอง
Has the C I A dog been disposed of yet?
และ ไอ ซี ไอ เอ นั้นถูกจัดการหรือยัง
The pain is dead.
แต่เพนตายไปแล้ว
What?
อะไรนะ มึงก็ ซุปเปอร์แมนน่ะ
He may be a child,
ต่อให้มันยังเป็นเด็ก
but he's definitely one of yours.
อยู่ ยังไงก็เป็นเด็กของแก ของเธอดิ จะเรียกแกเลยพวกเดียวกัน
I fear Khrushchev may have a hand in this.
ฉันคิดว่าครูเชฟน่าจะเกี่ยวด้วยในเรื่องนี้และไม่มี
We have no time to lose.
เวลาเหลือ
We must eliminate him before the final test.
มากแล้ว ต้องจัดการมันก่อนที่เราจะทดสอบครั้งสุดท้าย
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
They'll be able to handle it.
พวกเขาน่าจัดการมันได้ จะฆ่าเลยดีไหมเอ๊ะแต่เราไม่มีสไนไม่ได้
I'm leaving him to you, the Fear.
ฝากด้วยล่ะ The Fear
The old man is always sleeping.
แล้วตาแก่ดินอนอยู่ตลอดเลย
Is he all right?
ก็เป็นไรไปเนี่ย
The end is saving what life he has left in him for battle.
The End เนี่ย เก็บชีวิตที่เหลือ อยู่ไว้สู้อย่างเดียวเท่านั้นนะปกติเขาคงตายไปแล้วแหละ
Normally, he's dead. But he'll wake up when the time is right.
แต่เขาจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลา
And when he does, it will be the end for the boy.
เมื่อเขาตื่นขึ้นมาแล้ว มันก็เป็นจุดจบของพ่อหนูนั่น
Yeah. Sokolov isn't worth your love.
สกลอบไม่มีค่าพอสำหรับเธอหรอก
You can entertain me until the rain stops.
ทำให้ฉันมีความสุข ทำให้ฉันสนุกจนกว่าฝนจะหยุดตกก็แล้วกัน
Kuwabara, Kuwabara.
เหี้ยอะไรคือครัวปาระ
The Sorrow, is that you?
ซาร่าเธอเหรอ กดสามเหลี่ยมได้ นี่ทำไมผมยังไม่ได้สไนวะตรงนี้ เนี่ย ฆ่าได้นะ จะฆ่าฆ่าได้นะแต่เราไม่ฆ่า เราจะสู้กับมันตรงๆฮะเรียนสู้ไม่ยาก อาโมกูดีสุดแค่นี้เหรอเนี่ย หมดมั้ง มันมีของอยู่ใต้น้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นเหรอ นั่นใครเด้อ โอ้ยหันหลบ เฮ้ย suppressor จะหมด นั่นปืน damage ไม่ปีนไม่ได้ ข้างล่างนี้ เฮ้ยผมจำได้มี suppressor แล้วเว้ยตรงนี้เฮ้ย ไม่เด้งไม่มีได้ไงวะ นี่อืมนี่มันกระสุน ไม่ใช่ ข้างล่างนี้ดูแล้วไม่ใช่ สโมก ไหนวะ ไหน suppressor วะ เชี่ยหา suppressor ไม่เจอ ชิบหาย ชิบหายจริงๆ เราจะไม่มี suppressor ใช้แล้วเหรอเนี่ย จำได้ว่าที่เหลือมันมีนะเว้ย ไม่นะ หากไรซึ่ง suppressor เราจะต่อสู้ได้ยังไง
Who's that? Radio, get us some back.
คือ suppressor กูบด suppressor อยู่ไหน suppressor จำได้ว่าข้างนอกมันมี เฮียคือ ตัวไหนเห็นวะเอ้ยอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมขอดูก่อน suppressor มีไหม กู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 จะมาดู suppressor Suppressor ตรงนี้ยาตัวนี้คืออะไร suppressor หรือเปล่า suppressor โอเค suppressor อยู่ตรงนี้หนึ่งอันแต่ผมจำได้ว่าข้างนอกมีจริงๆอ่ะ ขอไปดูใหม่ คือกูไม่มีให้เหลือ <laughs> ไม่ใช่เลยอ่ะ จริงๆก็ไม่ได้ฮะมันรู้ ก็ขอไปดูก่อน มันจะมีไอ้ฐานทัพนักวิทยาศาสตร์นั้นจะมีอีก หรือว่าเราต้อง ค้นจากพวกนี้วะ สามเหลี่ยมวงกลม จับไม่ได้แล้วเหรอหยิบไม่ได้แล้วเหรอ ได้ คือกระสุน เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นไปก่อนไม่อยากลงไม่อยากลง
Who's that?
ไม่มี suppressor เลยจริงอะ กระสุน shotgun smoke shotgun อืม เฮียผมจำได้มันมีจริงๆนะเว้ยโหมด extreme นี่แหละ suppressor ไม่เจอไม่เจอฮะ เฮีย เฮียแบบเฮียจริงๆอะ ตัวข้างบน
What's wrong?
What's wrong?
โอเค หมด ต้องโดนอะ
Come in, H Q.
This is H Q.
Patrol here.
What's going on? Respond. There's something wrong. Support unit, confirm their status.
ไม่มี suppressor
Who's that?
ไม่มี suppressor
Radio, where's our backup?
ขอ suppressor ผมจำได้มันมีอย่างน้อยอะเรามีคูณหนึ่งอะตอนเนี้ยอะ ถ้าไอ้พูดอะอะ แม่งเฮ้ยกูต้องเอาจริงเหรอเนี่ย เศร้า เศร้ามากฮะ
What's wrong?
อืม เธอยิงพลาดอีก ยอดเยี่ยม
Come in, H Q.
This is H Q.
Patrol here. The enemy is attacking from an unknown position.
อย่าบอกนะส่งคนมา
Give me alert status.
พ่อมึง
Acknowledged. Sending reinforcements. Use extra caution.
พ่อมึงเหอะ ถ้ากูยิงแม่นกว่านี้เนอะ ไม่ยิงแล้วก็ได้โถ
Who's that? What happened?
ใครเห็นวะ
Come in, H Q.
This is H Q.
Patrol here. Enemy sighted. Request backup.